สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Link Poll Vision D สัปดาห์นี้จะไปสำรวจกันที่ไหน หัวข้ออะไร รับรองได้ว่าแค่ได้ยินหัวข้อก็จี๊ดแล้วล่ะครับ Link Poll Vision D สัปดาห์นี้เราขอถามคุณว่า ถ้าคุณสาวๆ แอบเห็นถุงยางอนามัยที่แฟนหนุ่มซ่อนไว้จะรู้สึกยังไง แล้วจะเคลียร์ด้วยการถาม หรือไม่ถาม ถ้าอยากรู้แล้วว่าความคิดเห็นของประชาชนชาว Link ทั้งลพบุรีเป็นยังไง ตาม ดี เจ เอฟ และ ดี เจ คิว ไปเลยครับ
สวัสดีครับผม ดี เจ เอฟ นะฮะ
ผม ดี เจ คิว ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ถ้าอยากรู้ความเห็นของชาว Link ทั้งลพบุรี
เราไปดูความคิดเห็นกันเลยดีกว่าครับ
Link Poll Vision D ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย บริษัทธนสินทีวี ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณภาพเยี่ยม ธนสินทีวี ของดีถูกกว่าห้าง
อังค่ะ
อัง น้องอังมีแฟนไหม
มีค่ะ
น้องอังครับ สมมติว่าวันหนึ่งเราแอบเห็นแบบถุงยางอนามัยที่แฟนเราแบบเก็บไว้อย่างเงี้ยเราจะรู้สึกยังไง แล้วเราจะถามไหมว่าแบบเฮ้ยเขาจะใช้กับกับเราหรือว่าใช้กับใครอะไร
ถามแน่นอน
สมมติเปิดมาในกล่องเหลืออันเดียว
อ๋อ
ทำไง
ก็คงต้องถามว่าเฮ้ยหายไปไหนหรอ
บอกเพื่อนยืมไง
คะ
เพื่อนยืม
เออก็คงจะไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เอามาใช้เลย
เอามาใช้
ล้อเล่นกับพี่ก็ไม่รู้ก็ต้องถามก่อน ก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างอะ
แล้วเปิดกล่องมาเหลือถุงยางเหลืออันเดียว
ก็โกรธมั้งคะ
ถามเขาไหมว่าหายไปไหน
ถามไม่ก็ต้องรู้ว่าไปใช้อยู่แล้วอะ
ก็คงถามอะถามตรงๆเลย
ก็ถามตรงๆเลยว่า
ตรงเลย
อยากจะถามว่า
จะถามว่าอ้าวพกทำไมอะไรอย่างนี้
อ่าเขาอาจจะเก็บไปใช้กับเราก็ได้นะ
อ้าวก็ในกรณีที่ไม่ใช้กับเราไงคะ
ถามก่อนว่าเอาไว้ทำไมของใครอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องถามเขาก่อน ถ้าเกิดว่ามีคำตอบที่ดีให้ก็โอเค
แต่ถ้าคำตอบดีแล้วแบบว่าเปิดกล่องถุงยางออกมา หายไปสองชิ้น
โอ้โห ก็ต้องถามอีกว่าใครใช้ ถ้าเกิดพี่ใช้ก็พี่ก็ไปใช้เลยก็จบ
ก็คงจะต้องถามก่อนเลยว่า ไปใช้กับใคร เธอเธอไม่ได้ใช้กับเราเธอใช้กับใคร
แล้วถ้าเขาบอกว่าเอ้ยเอาเก็บไว้ใช้กับเธอคนเดียว
ก็จะถามว่าอยู่กับฉันเธอไม่เคยใช้แล้วเธอมาใช้ได้ไง
เอาแสดงว่าปกติแฟนไม่ใช้
คงต้องถามแล้วค่ะว่าทำไมพกถุงยางอนามัย
โกรธกันไหม
ก็ก็คงต้องโกรธอะแต่ก็ยังดีใจที่เขามีความรับผิดชอบ
ก็เปิดดูนิดนึงว่าเต็มกล่องหรือเปล่า
สมมติมันเหลืออันเดียว
เอ๊ะมันหายไปไหนล่ะ
คือว่ามันไปใช้กับใคร
นั่นน่ะสิ
แล้วเราจะถาม
ถาม
จะถามว่า
ของใคร แล้วถ้าบอกว่าของเพื่อน แล้วจะมาฝากทำไม
เขาบอกว่าของเขาแต่เขาแบบอยากเก็บไว้ใช้กับเรา
แล้วไอ้อันที่หายไปมันหายไปไหนล่ะ
เขาบอกเพื่อนยืมไง
อือหือถุงยางยังยืมกันเลยทีเดียว
เป็นแฟนกันแล้วทำอะไรกันแบบนี้มันก็ไม่ดีมั้งต้องถามมันก็ต้องเคลียร์มันต้องเจอหนักอยู่แล้วแหละเออไปกับใครมา มันสวยกว่าเราไหม
บางทีอาจจะเก็บมาซื้อมาใช้กับเราก็ได้
โอ้ยไม่มีหรอกพี่
ไม่มีด้วยเหรอปกติเขาไม่ใช้
ใช้
ใช้ใช่ไหมฮะ
เฮ้ยไม่ได้
อะไรนะ
มีอะไรกัน
เลย
ก็เคลียร์เลย
จะอยากจะถามเขาว่าอะไรคำแรกที่ถามเลย
จะเอาไปทำอะไร
ถุงยางอนามัยมาเป่าลูกโป่ง
ก็จะถามว่าเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วแล้วทำไมต้องไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงคนละทางแล้วล่ะ
ก็คิดอยู่แต่ว่าก็ไม่ถาม
แล้วเราจะรู้คำตอบได้ไงว่าแบบเฮ้ยเราเก็บไว้ใช้กับใครอ๋อใช้สืบเอาชอบเป็นคนนั้นเนี่ย
ถามค่ะ
จะถามว่า
ก็ถามว่าเออนี่ถุงยางอนามัยของใคร คิดค่ะ
เราจะถามเขาไหม
ถาม
จะถามว่า
เอามาทำไมซื้อมาทำไม
ก็คงต้องถามเขาก่อนนะคะว่าถุงยางทำอะไร อาจจะพกไว้เพื่อป้องกันเผื่อฉุกเฉินนะคะ
ไม่โกรธครับ
ไม่ไม่โกรธนะคะถ้าพูดตามความจริง
Link Poll Vision D ช่วงที่ สอง สนับสนุนโดย ลิงซ่า ดอท คอม สถานีบันเทิงออนไลน์แห่งแรกของคนลพบุรี เตรียมพบกับความซ่าเกินขีดจำกัดเร็วๆนี้
สวัสดีครับ ดี เจ เอฟ นะครับ ตอนนี้อยู่ในคอนเสิร์ตทอสอยากมันจัดให้เลยนะครับ แน่นอนนะครับว่าคุณจะได้พบกับวงโปเตโต้อย่างแน่นอนครับในวันนี้ ส่วนวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะนำ Poll กันที่นี่ด้วยนะครับ ส่วนความเห็นของแฟนคลับของโปเตโต้จะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะ ตามมาดูเลยครับ น้องน้ำผึ้งนะครับน้องน้ำผึ้งมีแฟนไหมครับ
มีค่ะ
เอิญวันหนึ่งเราไปแอบเห็นถุงยางอนามัยที่แฟนของน้ำผึ้งเนี่ยพกอยู่จะรู้สึกยังไง
ต้องมีถามบ้างอะค่ะว่า
จะถามว่า
ทำไมถึงพกมาทั้งที่แบบว่าคบกับเรา
อ๋อเอาแล้วถ้าเขาบอกว่าเขาอยากจะใช้กับเราเราจะเชื่อไหมเชื่อ
รักก็ต้องป้องกันถูกไหมคะ
อ๋อถูกต้อง
ถามว่า
จะเอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขาบอกว่าเอาไปเป่าลูกโป่งเล่นจะเชื่อไหมไม่เชื่อ เปิดกล่องถุงยางดูถุงยางหายไปสองอันโกรธไหม
โกรธค่ะ
ถามไหม
ถามค่ะ
ถามว่า
ถุงยางหายไปไหน
ถุงยางหายไปไหนถ้าบอกว่าเพื่อนยืมไปใช้เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่รู้เหมือนกันก็คงจะขำอะ
ขำทำไมฮะ
อ้าวไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยเออมาเห็น
เกิดมาไม่เคยถุงยางอนามัยมาก่อน
ก็ก็คงสงสัยอะ
สงสัยว่า
สงสัยว่าเขาพกทำไม
ถามไหม
คิดว่าน่าจะถาม
ถามว่า
ไซส์อะไร
ไซส์อะไร
หนูก็ ตอนแรกหนูคงจะรู้สึกกลัวค่ะ
กลัว
ว่าเขาจะเอาถุงยางไว้ทำไมแล้วผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีอะไรปิดบังหนูอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรถาม
ถามว่า
ถามว่าพกถุงยางเนี่ยพกมาพกมาเพื่ออะไรอ่าก็ต้องคิดเล็กๆอยู่แล้วผู้หญิง
ก็ดีนะ
ก็ดี
ออกไปข้างนอกบางทีผู้ชายก็ไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม
ปี๊ดแตกเลยค่ะ
ปี๊ดแตกเลยนะฮะ
ยอมไม่ได้ค่ะ
จะคุยอะไรกับเขาไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ไปถามด้วยเหรอ
ก็อาจจะถามนะคะว่าเป็นของใครใช้ยังไงกับใครเมื่อไหร่
อ๋อ
แล้วก็ทางใครทางมัน
เลิกเลยเหรอ
เอาไว้ทำไมคะ
โอ้แต่ละความคิดเห็นเนี่ยโดนทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ไหนๆก็มาคอนเสิร์ตของโปเตโต้กับทอชทั้งทีแล้วเนี่ย จะไม่เก็บบรรยากาศมาฝากเลยก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับ ทอชเข้าใจ Link ก็เข้าใจ เพราะฉะนั้นจัดให้เลย
ไม่คืนที่ใจ ทุกทรมาน และฉัน ไม่รู้จะทำอย่างไร กับชีวิตที่ยัง รัก จะไม่มีเธอ หนึ่งสองสามพูดไม่ค่อยเก่งแต่ รักหมด พูดแทนข้างใน หัวใจ โอ้ ภาษากาย มันบอกลาตรงหัวใจลบเลย
Link Poll Vision D ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย ดับเบิลยู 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 ดอท Link เก้าห้าห้า ดอท เน็ต เป็นส่วนหนึ่งของความฮิตอันดับหนึ่งได้แล้วทั่วโลก อ้าว ดี เจ เอฟ นั่งเฉยเลยฮะ ถ้าทางจะเหนื่อยจากเมื่อคืน ถึงแม้ว่าโซนดีคอฟฟี่จะชิลยังไง แต่ F ก็ควรลุกมาทำงานได้แล้วนะครับ
สวัสดีฮะ ดี เจ เอฟ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโซนดีคอฟฟี่นี่ฮะเห็นว่าลูกค้าโซนดีคอฟฟี่จะมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยนะครับ ตามเรามาดูเลยฮะ
จริงๆเราเฉยๆนะ
เฉยๆเพราะว่า
เพราะว่าคือทุกคนสามารถพกได้อะแต่ว่าเราก็ต้องถามว่าเออคุณมีจุดประสงค์อะไรทำไมถึงพกอะไรอย่างเงี้ยเออ
เปิดกล่องดูหายไปชิ้นหนึ่ง
ก็ถามว่าเอาเอาไปใช้แล้วเหรอ
เอาไปใช้แล้วเหรอแค่นี้แหละฮะโกรธไหม
โกรธไหมก็โกรธแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการป้องกันที่ดีอย่างหนึ่ง
อย่างน้อยแฟนเราก็ป้องกัน
ใช่
อย่างน้อยก็ไม่ติดโรคไม่ทำใครท้องนะครับ
ถูกต้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนแบบว่าเขาก็ถึงนึกถึงเราด้วยค่ะว่าก็อย่างน้อยเขาก็คิดที่จะป้องกัน
ไปเจอตัวเลยนะฮะจะรู้สึกยังไง save ตัวเองดี
นะก็ป้องกัน
ป้องกันไม่โกรธ
โกรธไหมไม่โกรธ
ก็ต้องดูว่าในกล่องครบไหมสามชิ้น
สามชิ้นถ้าหายไปสองชิ้นอ่ะ
ก็ก็ต้องถามเขาอะค่ะว่าทำอะไรหายไปไหน
แอบคิดอยู่ลึกว่า จะใช้กับใคร อาจจะเป็นเราหรือเปล่า
ถ้าเปิดกล่องมาหายไปสองชิ้น
ต้องสองชิ้นเลยเหรอ คิดหนักนะเนี่ยก็คงเคลียร์ต้องเคลียร์
เคลียร์ว่า
สองชิ้นนั้นน่ะ ไปไหนแล้วจะใช้กับใคร
ก็เฉยๆนะคะมันก็เป็นการป้องกันได้อย่างหนึ่ง
ถ้าเปิดกล่องออกมามันหายไปชิ้นหนึ่ง
ก็ต้องถามแหละเอาไปเล่นอะไร
อาจจะไปเป่าลูกโป่งเล่น
ประมาณนั้น
อาจจะเอาเพื่อนมาก็ได้อะไรเนาะในแง่ดีเข้าไว้นะฮะ
เผื่อเพื่อนเพื่อนยืม
เผื่อเพื่อนยืมก็ให้เพื่อนยืมไป
แล้วก็เอามาคืนด้วย
ต้องถามเลยค่ะอาจจะแบบตบหัวก่อนแล้วค่อยถาม
ตบหัวด้วย
ไปซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากไหน
เอามาทำไมพกไว้ทำไม
ถ้าเปิดดูแล้วข้างในถุงยาง มีไม่ครบอ่ะ
ถามว่าทำไมไม่ซื้อยกกล่องมา
ทำไมไม่ซื้อยกกล่องมา
Okay.
ก็ได้รู้กันไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับหลากหลายความคิดเห็นจากชาว Link ทั้งลพบุรีมิรอช้าครับเราไปดูความคิดเห็นกันเลยดีกว่าว่าชาว Link ทั้งลพบุรีคิดเห็นยังไง ผลสำรวจทั้ง เก้าสิบห้า ความคิดเห็นสรุปได้ว่า ถ้าสาวๆเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องถามที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และไม่ถามอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ อีกจุดห้าจากเราจึงขอสรุปว่า การพกถุงยางอนามัยเป็นสิ่งที่ดี ถึงแม้จะไม่ได้ใช้กับแฟนตัวเองก็เถอะ แต่ถ้าถุงยางอนามัยที่คุณซ่อนไว้ มันทำให้ความรักของคุณไม่ราบรื่น ทำให้คนรักของคุณไม่สบายใจ ก็ไม่ต้องพกและไม่ไปนอกใจสิครับ safe sex เป็นสิ่งดี แต่ถ้า save ความรักของคุณให้ยั่งยืนได้ก็จะดีมากๆ วันนี้ผมและทีมงาน Link Poll Vision D ลาไปก่อนครับ เจอกันสัปดาห์หน้าจะสำรวจเรื่องอะไร ติดตามกันได้ที่ Link เก้าสิบห้าจุดห้า คลื่นเพลงฮิตอันดับหนึ่งของคนลพบุรีนะครับ